ร้อนร้อนเผ็ดเผ็ดสู้ด้วยเย็นเย็นน้ำสมุนไพรจับเลี้ยงจากอิชิตัน
Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, one for the best of wine and sing more way. Hey, jingle bell จะโอ้โอ้ตัวอะไรเนี่ย
กวาง
โอ้กวางหรือแกะ
กวาง
ดูผ่านนึกว่าเป็นผู้พิพากษา
<laughs> จะคุยเรื่องคดีไหนไหมล่ะเป็นพิเศษไหมล่ะเออ
โอ้ สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
ผมซานตาคลอสป๋องครับผม
ผมกวางครับต้องต้องแนะนำตัวไหมว่าผมเป็นกวางหรืออะไรไง
ดูยังไงเขาบอกเป็นกวางดูไม่ออกเลย
เอางี้เดี๋ยวผมจะทำให้พี่ดู
ครับผม
พี่จะได้ดูออก
อ่า
ผมตรงนี้แล้วกัน
กวาง
นี่กวาง
อ๋อ นี่คือกวาง
อันนี้คือ
เหลียว
ไปทางไหน
หลัง
โอเค
เป็น
กวางเหลียวหลัง <laughs> จะถามทำไมล่ะหัวหนักมากเลย
เดี๋ยวหน้าที่เราแต่งตัวแบบนี้เพราะว่าอะไรครับคุณแจ็คครับ
สงกรานต์ไงฮะมันใกล้สงกรานต์แล้วเราก็ต้องแต่งตัวกันแบบนี้แหละ
ผมยอมไปแบบนี้คุณก็ต้องเออเข้าบรรยากาศคริสต์มาสสิครับผม
ก็คุณแต่งซานตาคลอสคุณจะไปเทศกาลไหนลอยกระทงหรือไงอ่ะมันก็ต้องคริสต์มาสอยู่แล้วคุณก็ไม่น่าถามผม
เออ วันนี้บอกคุณผู้ชมเลยนะครับว่าเราจะหอบพี่โอของขวัญความสนุกสนานนั้น มาฝากคุณผู้ชมเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยโฮโฮโฮ
นิดเดียว นิดเดียวซานตาคลอสทำเสียงธรรมดาได้ไหม
ไม่ได้ครับ ไม่ได้ฮะ
ถ้าเอาหนวดออก
เฮ้ยแจ็คมา
<laughs> ถ้าใส่หนวด
เฮ้ยเฮ้ยแจ็คว่าไง
เฮ้ยมันเป็นหนวดมหัศจรรย์เหรอ
ใครใส่ชุดนี้มันต้องพูดเสียงแบบนี้
อ๋ออ่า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 
พูดไปหัวเราะไป
ปูนปูนมาเลยฮะปูนปูนมาถามจริง
ไม่ได้ไปเที่ยวไหน
อ๋อไม่ได้หมายถึงเที่ยวเออมาเข้าเรื่องเข้าราวเลย
อ่ะแน่นอนคุณผู้ชมฮะบรรยากาศแบบนี้นะฮะคริสต์มาสแบบนี้มันก็ต้องพูดถึงเรื่องของงานปาร์ตี้
ครับ เออ
นะฮะแน่นอนว่าเราจะมาเมาส์กันฮะเรื่องของงานปาร์ตี้โดยเฉพาะสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์ฮะ
ฮะ
แหมงานนี้จัดเต็มจัดหนักกับการปาร์ตี้นะฮะในช่วงเทศกาลคริสต์มาสครับ
อืม คือจริงๆในหลายๆสโมสรในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยเขาก็จะมีงานปาร์ตี้กันก่อนพวกแมตช์เอ่อ Boxing Day อยู่แล้ว
อืม
ฉะนั้นเนี่ยก็ทุกๆสโมสรแหละก็จะมีงานแฟนแฟนซี
ครับ
ปาร์ตี้การแต่งตัวแปลกๆซึ่งสเปอร์นี่ก็มีการจัดงานด้วยหลังจากที่ชนะเบอร์ลี่มาได้สองประตูต่อหนึ่งนะเขาบอกว่าในงานปาร์ตี้เนี่ยผู้เล่นทีมสเปอร์ก็แต่งตัวกันแปลกๆอย่างแฮร์รี่เคน
อืม ครับ อ่า
แต่งตัวเป็นเบน
อ่าจำได้ไหม
ตัวร้ายจากแบทแมน
อ่าผมจำได้ดู อยู่
The Dark Knight นะฮะ
นะฮะแล้วแต่งตัวได้เหมือนมาก
เออ
นะครับแฮร์รี่เคนนะ
เฮ้ยมันลงทุนเหมือนกันนะคือมันโอ้โห
อ่าเขาเรียกว่าจัดเต็มจัดหนักเลยนะฮะ
ครับ
ส่วนมากเนี่ยเหล่าบรรดานักเตะสเปอร์เนี่ยก็ใส่ชุดเป็นเขาเรียกว่าชุดคอสเพลย์
อ่า
นะครับก็ไปขนกันมานะฮะแต่ละคนก็เรียกว่าจัดเต็มจัดหนัก
ครับ
มีนินจาเต่าก็มี
เออ
นะฮะแต่งตัวเป็นตามภาพเลย
ไอหมีเท็ดก็มี
นะครับมีหมดเลยฮะใครต่อใครบางทีดูไม่ออกเหมือนกันนะเนี่ย
ครับ
เออ
พอมันแต่งแล้วก็ดูไม่ออกเนาะ
ดูฮะ ไอ้แก๊ง Ghostbuster เห็นไหม
เออ
เออที่มันถือปืนใส่ชุดเหมือนหมีอ่ะ
ฮะ
อ่าอันนี้
อันนี้คือแฮร์รี่เคน
แฮร์รี่เคน
เออ
อีกหนึ่งสโมสรนะคุณผู้ชมฮะที่มีการถ่ายเป็นคลิปนะฮะแล้วก็มีการให้คนได้เข้าไปดูกัน
ยังไม่ถอดหนวดออกอีกเหรอฮะ
ตัวไอ้นี่หนวกเอง
อ๋อ ครับผมครับผม
เดี๋ยวของเขาเอง
อ้าวนึกว่าหนวดซานตาคลอสยังไม่ถอด
เอ อ
เห็นขาวๆเหมือนกัน
ผมกำลังพูดถึงสโมสรอาร์เซนอลครับ
ครับ
นะฮะเขามีการถ่ายเป็นคลิปนะฮะนำทีมโดยทางด้านอาร์เซนเวนเกอร์
อ่า
นะฮะเฮกตอร์เบเยลินนะฮะซันติกาโซล่านะฮะถ่ายเป็นคลิปแล้วก็แต่งตัวน่ารักน่าชังมากนะฮะเพื่อเป็นการเลี่ยราย
อ่า ครับ เออ ครับ
หารายได้นะฮะเพื่อนำไปซื้อเสื้อกันหนาวนะครับเสื้อกันหนาวนะฮะ
อ่า ครับ
แล้วก็เอาไปช่วยเด็ก
Extremely seriously.
ยากไร้ยากจนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ๆถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
Made to ensure this year
ผมมี คำถามเดียว
ครับ
ทำไมเวนเกอร์ไม่ใส่ด้วย
is a success. You can ask any of my players.
แล้วดูไอ้เบเยรินข้างๆดูสภาพเบเยริน ไอ้กาโซล่าอีกอ่ะดู
เฮ้ย
แล้วเขาอะ
Arsene, you've had a difficult run recently.
มันแล้วเวนเกอร์ไม่แต่งอะไรเลยอ่ะ
เออ
Critics are saying that you're not taking this season seriously.
ทำไมเวน เกอร์ไม่ใส่ด้วยอ่ะ
ไม่จริงเวนเกอร์น่าแต่งตัวเป็นซานตาคลอสนะ
How do you respond to those comments?
นะน่าจะ น่าจะน่าจะฮาอยู่
Look, I can assure you that
นะ
เออ ใส่เป็นชุดซานตาคลอสก็ได้อะไรอย่าง
we have left no stone unturned in our preparation.
เงี้ย แล้วก็แต่งตัวแบบผมก็ได้อ่ะแล้วก็หาอะไรมายัดใส่พุงก็ได้
We have taken it extremely seriously.
แล้วดูกาซอล่าดิ
นะครับ
Every effort has been made to ensure this year
หน้าตามันเต็มใจมาก เลยกาซอล่ากับเบเยรินอ่ะ
is a success.
เชื่อไหม ผมว่าต้องมีการจับสลาก
You can ask any of my players.
จริง
ว่าใคร
จริงว่าใครจะต้องมานั่งตรงนี้
จะขึ้นมาร่วมแถลงข่าวด้วยมาถ่ายคลิปนะฮะ
อ่า
นะครับ <laughs> ผมชอบอันนี้นะครับแล้วก็บอกเลยนะว่าเหล่าบรรดานักเตะ
ครับ
แล้วก็สตาฟโค้ชนี่นะฮะเขาจะเหมือนกับว่า
อ่า
สละ
ครับ
ค่าแรง
อ๋อ
หนึ่งวันด้วย
โหก็ดีสิเพราะว่าจริงๆนักฟุตบอลเนี่ยค่าค่าเหนื่อยเขาเยอะอยู่แล้วก็ก็เป็นการทำบุญด้วยอะไรด้วยก็ดีนะเออเออ
เออ ครับใช่ ทำบุญไป นะฮะเอาไปซื้อเสื้อหนาวแล้วเด็กๆได้ใช้กันเพราะว่าที่นู่นอังกฤษมันหนาว
ครับผม
นะแล้วเด็กบางทีเขาไม่มีสตุ้งสตางค์อะไรเนี้ยก็ถือว่าเป็นสโมสรหนึ่งที่ใจบุญ
อ่าฮะ ครับ
นะฮะแล้วก็ช่วยเหลือเด็ก
เออ
อืม
พูดถึงเรื่องใจบุญก็มีอีกคนหนึ่งที่ใจบุญเหมือนกันเป็นพี่สาวของคริสเตียโนโรนัลโด
ครับ ฮะทำไม
คนนี้ใจบุญมากเพราะว่าเขามีแฟนหนุ่มอยู่คนหนึ่งแฟนหนุ่มของเขาเนี่ยคลั่งไคล้คริสเตียโนโรนัลโด
ใจบุญยังไงครับ อืม เหรอ
พี่สาวของโรนัลโดพี่สาวแท้ๆเลยนะเขาก็เลยพาหนุ่มคนนั้นเนี่ย
อ่า อืม
กลับมาบ้านด้วย
บ้านใคร
บ้านโรนัลโดซึ่งพี่สาวอยู่ด้วย
อ่า
แล้วก็พาผู้ชายคนนั้นเนี่ย
ครับ
ขึ้นเตียงไปมีอะไรกันบนเตียงของโรนัลโด
คุณขยายความหน่อยฮะคำว่ามีอะไรกันนี่คือยังไงครับผมไร้เดียงสา
ครับผม โอ้โห
innocent มาก
ก็เริ่มจากการดับไฟก่อน เริ่มจากการดับไฟนะครับแล้วเราก็ค่อยค่อยๆปลดเปลื้องเสื้อผ้านะฮะทีละชิ้นสองชิ้นนะครับพอมันไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ยเราก็เริ่มสัมผัสกัน
เหรอ อ๋อครับผม อ๋อ
เป็นการสัมผัสกันด้วย
โอ้ย
อ่าเขาเรียกว่าความแผ่วเบา
เออ
สัมผัสกันมาจากความรัก
เอ้
เริ่มจากลูบไล้ที่ซอกคอก่อน
ย เอ้ ยอย่าหยุด
นะครับแล้วก็ไหลเรื่อยลงมาที่หน้าอก
เอ้ ยเอาอีก เอ้ย
ลงมาถึงสะดือ
เอ
ซื้อห้นังโป๊ไหม
ย
หนังโป๊ไหมสักเรื่องหนึ่ง อะไรขนาดนั้นล่ะ
<laughs> อยากรู้
เอ
เออเดี๋ยวนะเมื่อกี้ที่ดูเนี่ยคือผู้ชายนี่คือแฟนแฟนแฟนหนุ่มเขาใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย
อ แฟนหนุ่มเขามีชื่อว่าคลาวดิโอโคเอโลเป็นนักโป๊กเกอร์
อ่า
อายุ ยี่สิบเก้า ปีเขาออกมาแฉว่าพี่สาวของโรนัลโดมีชื่อว่าคาเทียอาเวโรเนี่ย
ครับ อ่าอ่า
อายุ สี่สิบ ปีนะ
ครับ
พาเคยเคยเป็นแฟนกันแล้วก็เหมือนกับกลับบ้านด้วยกันแล้วก็พากลับไปนี่นี่พี่สาวโรนัลโด
อืม อ่า ก็สวยนะ
โอ้ใช้ได้เหมือนกันเนาะ
โอ้โหอึมนะ
เออ
อ๋อแล้วไงแล้วก็พากันไปทำกิจกรรมเข้าจังหวะ
ถูกต้อง
ในบ้านของโรนัลโด
ถูกต้อง
บนเตียงของโรนัลโด
ใช่ก็คือเตียงนี้
นะฮะอ๋อ
ซี อาร์ เซเว่น
ครับครั้งเดียวป่ะ
พี่สาวเขาก็ไม่ได้พูดเหมือนกันว่ากี่ครั้ง
อ่า ไม่ว่าที่เนี่ยครั้งเดียวป่ะมีไปมีที่อื่นอีกไหม
ผมว่าน่าน่าจะที่นี่แหละแล้วโรนัลโดก็อาจจะรู้แล้วละมั้งก็อาจจะห้ามปรามอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ
เอออ๋อมีมีมีไปที่อื่นด้วยนะ
ืม อ่า
บ้านในโปรตุเกสแล้วก็มีไปไปแมนชั่น
ครับ อ่า
ของโรนัลโดในมาดริดด้วย
อ๋อ
เรื่องพี่สาวนี่ก็โรคจิตใช้ได้นะ
<laughs>
พี่สาวโรนัลโดนี่ก็โรคจิตใช้ได้เหมือนกัน
คือคือแฟนคนที่ที่เลิกกันไปเนี่ยเขาชื่นชมโรนัลโด
ครับ ถูกต้อง
ก็เลยคิดว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยโอกาสสักครั้งหนึ่งชีวิตได้มีโอกาสไปนอนเตียงโรนัลโด
ใช่ ถูกต้อง
ก็คงจะฟิน
คือโรนัลโดถึงขนาดตัดพี่ตัดน้องไปแล้วนะเพราะว่ามันหลายครั้งแล้วไง
เหรอ อ๋อก็เข้าใจละ
คือพาไปที่บ้านในโปรตุเกสรอบนึงก็ไม่ว่า
โอ้
โรนัลโดบอกต้องซักผ้าปูเองด้วยวันนั้นอ่ะแล้วเดือดร้อนโดไง
เออ
เออแล้วมาที่แมนชั่นอีก
ครับ
แล้วแมนชั่นบอกของโดโดของเก่ายังไม่ได้ซักเลย
อ
ขืองใหม่เลยอีกแยะ
ม เออเมื่อกี้จะเห็นว่าผ้าปูที่นอนจะเป็นคำว่า ซี อาร์ เซเว่น
ครับผม
นะไปดูอีกทีเนี่ยปรากฏว่าหายไปแล้วนะ
เลขเจ็ดหายไปนะเลขเจ็ดหายว่าถลอกปอกเปิดหมดแล้วฮะ
เอ้าเป็นข่าวเมาส์ฮะที่นำมาเสนอกันแล้วกันในช่วงแรกนะครับคุณผู้ชมนะแต่ว่าตอนนี้ฮะมีกิจกรรมดีๆ
ครับผม อือหือ
สนุกสนุกฮะจากเย็นๆน้ำจับเลี้ยงฝาสีฟ้าจากอิชิตันวันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะพาไปไหนอย่างไรแต่บรรยากาศนั้นสนุกสนานแน่นอนไปชมกันเลยครับ
เย็นเย็นน้ำจับเลี้ยงฝาสีฟ้าจากอิชิตันมาจัดกิจกรรมสุดมัน วันนี้เรามาอยู่กันที่มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยากับเกมต่อจิ๊กซอว์สุดมันตั้งบูธเสร็จผู้ร่วมสนุกก็มาร่วมเล่นเกมที่บูธกิจกรรมของเรากันอย่างสนุกสนานโดยที่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมบางคนก็มากันเป็นคู่หรือบางคนก็ลุยเดี่ยวกับเกมต่อจิ๊กซอว์ให้ได้ภาพผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเย็นๆภายในเวลาที่กำหนดถ้าทำได้ก็รับ gift set ชุดใหญ่จากเย็นๆไปดื่มกันเลยทันที บางคนต้องบอกเลยครับว่าต่อได้ถูกต้องแถมรวดเร็วจริงๆแต่สำหรับบางคนต่อยังไม่ทันจะเสร็จเวลาก็หมดลงซะก่อนและนี่ก็คือโฉมหน้าผู้โชคดีประจำสัปดาห์นี้ครับขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะครับครั้งหน้าเจอบูธกิจกรรมของเราที่ไหนมาร่วมสนุกกันได้นะครับอย่าลืมร้อนร้อนเผ็ดเผ็ดสู้ด้วยเย็นเย็น ร้อนร้อนเผ็ดเผ็ดสู้ด้วยเย็นเย็นน้ำสมุนไพรจับเลี้ยงจากอิชิตัน เครื่องดื่มแมนซัมไบรท์ขวดแดง
เด็กๆมากันเลยมาเอาของขวัญจากซันตาคลอสกันตอนนี้ซันตาคลอสขี่กวางเรนเดียร์เอาของขวัญมาให้น้องๆหนูๆฮ่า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 เอาเฮ้ย
โฮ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 
เอา โห่ทำไม
อ้าว
โห่ทำไม
ไม่ต้องโฮเหรอ
เอาแล้วเขาเอาเอาเขาไปใส่ทำไมเนี่ย เอา โอ้โห
ก็ใครเห็นบอกว่าใส่เขาแล้วมันจะต้องทำเสียงแบบซานตาคลอสไง
มันเขาของเขา
ก็อยากใส่บ้าง
เราเป็นกวาง
โฮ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 
ไหนลองออกสิ
เฮ้ยป๋องสบายสบายดีปะ
เฮ้ยสบายดีเฮ้ยเหรอเฮ้ยใส่
สบายดี เฮ้ยป๋องว่าไง
เฮ้ย
เออ
เสียงเปลี่ยนเลยเหรอ
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
บ้า
พี่ป๋องสบายดีปะเออ
เฮ้ย
ปัญญาอ่อน
ช่วงนี้คุณผู้ชมฮะกับบ้าบอลของเรานะเป็นช่วงของการพรีวิวกันละกัน
ครับ ฮะ
กับฟุตบอลนะครับพรีเมียร์ลีกที่จะเตะกันนะฮะแต่ว่ามีการขยับนิดหน่อย
อืม
ปกติเนี่ยจะเตะกันในวันเสาร์วันอาทิตย์แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงเรื่องศึกวัน
ครับ
Boxing Day
อืม
ก็จะมีการขยับมาเตะกันในวันจันทร์นั่นเองครับ
ครับผมซึ่งวันนี้ก็เลือกมาสองคู่กันแล้วกันนะครับเป็นทีมจากลอนดอนทั้งคู่เลยคู่แรกอาร์เซนอลเจอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียน
อืม ครับ อืม อืม
อาร์เซนอลสองนัดล่าสุดแพ้
แพ้
ด้วยประตูเท่ากันเลยนะ
ครับ
หนึ่งประตูต่อสอง สองประตูต่อหนึ่ง
นำไปก่อนนะฮะ
นำไปก่อนหนึ่งศูนย์
นำไปก่อน หนึ่งศูนย์ แล้วก็กลับมาแพ้เอเวอร์ตัน สองหนึ่ง นำไปก่อน หนึ่งศูนย์ แล้วก็กลับมาแพ้แมนซิตี้ สองหนึ่ง
ครับผม
อ๋อ
คู่นี้เจอกันห้าครั้งหลังสุดเนี่ยอาร์เซนอลชนะสี่ครั้ง
ครับ
แล้วก็แพ้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นถือว่าสถิติในบ้านในเอมิเรตสเตเดียมของตัวเองถือว่ายอดเยี่ยมมากๆแล้วบวกกับฟอร์มการเล่นตอนนี้ที่บอกว่าสองนัดล่าสุดเนี่ยมันพลาดจน
อืม ครับ ถูกต้อง อืม ใช่
หลายคนเริ่มล้อเลียนอาร์เซนอลแล้วว่าเฮ้ย
ครับ
กลับมาอยู่ที่เดิมแล้วนะ
อืม
ที่สี่ก็
อันดับสี่อันดับสี่
จะเอาที่สี่ทุกปีใช่ไหม
อ่า
ผมว่านัดนี้เวนเกอร์คงต้องเน้นแล้วมั้ง
ครับแต่พูดถึงเวสต์บรอมวิชนะฮะต้องบอกว่าช่วงหลังเนี่ยโชว์ฟอร์มได้ดีขึ้นนะ
ครับผม
นะฮะแต่ผมยังเชื่ออยู่นะว่าในการมาเยือนอาร์เซนอลที่ต้องการสามแต้มต่อให้ฟอร์มดีขนาดไหนเนี่ยนะเล่นในอิมิเรตสเตเดียมนะเสียงกองเชียร์แล้วความกดดันอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะเวนเกอร์คงต้องกำชับลูกทีมให้ต้องสามแต้มเท่านั้น
ครับผม
และก็ไม่ใช่แค่สามแต้มที่ชนะแบบบุดหวิดด้วยนะ
อืม
ต้องเป็นสามแต้มที่ชนะด้วยฟอร์มที่ดีสกอร์ที่ดีด้วย
ไม่งั้นมันเรียกศรัทธาแฟนบอลกลับมาไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
อ่ะเดี๋ยวไปดูความพร้อมที่คาดว่าจะลงสนามของอาร์เซนอลกันนิดนึงก็แล้วกัน
ครับผม
นะฮะไปดูสิบเอ็ดตัวผู้เล่นก่อนนะครับว่าใครมีโอกาสจะลงสนามกันบ้าง
อ่ะประตูนะฮะเหมือนเดิมฮะทางด้านปีเตอร์เช็คนะครับส่วนทางด้านกองหลังนะฮะก็น่าจะเป็นทางด้านมอร์เลอัล
อืม
นะฮะแล้วก็เซนเตอร์แบ็กก็ทำเป็นเป็นทางด้านกาเบียนนะฮะแล้วก็ลอลองก็เซนี่นะฮะส่วนทางด้านแบ็กขวาก็เบเยลิน
ครับ
นะแล้วก็ขยับมานะฮะสองตัวนะฮะที่เห็นอยู่ก็จะมีทางชาค่ากับข้อแรงช่วงนี้เวนเกอร์ใช้สองคนนี้เป็นประจำ
อืม
นะถัดมานะฮะก็จะเป็นทางด้านเทียววันคอร์ดโอซิลซึ่งตอนหลังเนี่ยโดนด่าเละเลยนะฮะนึกว่าเป็นผีนะฮะ
อืม
แวบไปแวบมาถ้าไม่เห็นในเกมเลยนะ
ครับ
แล้วก็รวมไปถึงอีโวบี้นะฮะแล้วก็หน้าก็เป็นทางด้านอเล็กซิสซันเชสครับซึ่งล่าสุดมีปัญหาแล้ว
อืม
นะฮะเรื่องการอาการบาดเจ็บ
ครับผม
จะได้ลงหรือเปล่าไม่แน่ใจ
เออ
แต่นัดนี้ยังก็ตามแต่นะฮะอาร์เซนอลต้องสามแต้มแล้วก็ชนะด้วยสกอร์ที่ผมใช้คำว่า ขาดร้อยฮะ
เห็นด้วยไม่กล้าสวนหรอกครับ
อืม
เพราะว่าบอร์นมัธคงไอ้ไม่ใช่บอร์นมัธสิเวสต์บรอมวิชคงไม่มีดีพอจะไปต้านอาร์เซนอลในในช่วงเวลาที่ต้องการแต้ม
ครับ อืม ครับ
เพราะฉะนั้นอาร์เซนอลจะกลับมาอยู่ในเส้นทางอีกครั้งหนึ่งด้วยการคว้าสามแต้มเพราะคู่ต่อสู้เอาจริงๆก็ไม่ถือว่าหนักหนาสถิติที่เจอกันก็ดีกว่า
อืม อ่า ครับผม
อ่ะไม่มีปัญหานะผมว่าอาร์เซนอลชนะเยอะยิงเยอะ
นะฮะ ถูกต้องนะครับ
อีกคู่หนึ่งพี่ป๋องฮะเชลซีจ่าฝูง
ไปกันที่ เจอฮะบอลหมัด
บอร์นมัธ
อืม
ไม่รู้จะหาทีมไหนมาหยุดยั้งเชลซีชั่วโมงนี้
โอ้โห แรงจริงๆแรงไม่ตกแล้วก็ตอนนี้ชนะนะฮะ
ดูแล้วยากลำบากเหลือเกิน อืม
ชนะนะฮะ มา สิบเอ็ด สิบสอง นัดแล้วนะฮะ โอ้โห
ครับผม
ชนะติดๆกันมาเลยนะ
แต่ว่าฤดูกาลที่แล้วที่เจอกันเนี่ยผัดกันแพ้ผัดกันชนะ
อืม
เล่นในบ้านเชลซีบอร์นมัธชนะ
ครับ
เล่นในบ้านบอร์นมัธเชลซีบุกมาถล่ม สี่หนึ่งเลยแต่นั่นคือปีที่แล้วยุคที่เชลซีฟอร์มเป๋ที่สุดเท่าที่เราเคยเห็นมา
อืมอืม ครับ อืมอืมอืม
ตอนนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้วสิ
ครับ
ตอนนี้มันเป็นปีที่เชลซียังหาจุดบกพร่อง
ใช่
ไม่เจอเลยแนวรับก็เสียประตูน้อยแนวรุกก็ทำประตูได้เยอะ
ไม่มีเลยอ่ะ ครับ ใช่
แต่ว่ามีปัญหาเชลซีจุดหนึ่งก็คือเตียโก้คอสตา
อ่าทำไมครับ
วันนี้ลงสนามไม่ได้นะครับ
เพราะ
ติดโทษแบน
อ๋อ
โดนแบนหนึ่งนัดซึ่งก็คือนัดนี้แหละไม่รู้ว่าจะเป็นปัญหาของเชลซีหรือเปล่าเพราะว่าช่วงหลังๆเนี่ยคอสตาเป็นคนตัดสินเกมให้กับเชลซีมาโดยตลอดนะ
ครับ อืม ครับ ใช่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 
ก็ถือว่าน่าสนใจเหมือนกัน
อืม
ชนะรวดมาสิบเอ็ดนัดแล้วอ่ะสำหรับเชลซีไม่ต้องไปว่าสถิติอะไรมากมายเลย
ครับ อืม
อ่ะทางฝั่งบอร์นมัธกันบ้าง
ครับผม
ผู้เล่นบาดเจ็บแล้วก็ติดโทษแบนมีจูเนียร์ซานิสลาสนะครับ
เออ นี่ชุดนี้ไม่ได้ลงเลยนะตัวเนี้ย
ไม่ได้ลงเลยนะครับแอนดรูเชอร์แมนแล้วก็ลูอิสคุก
เออ ครับ อืม
สามคนนี้ลงสนามไม่ได้นะครับที่เหลือก็น่าจะเป็นชุดเดิมๆนะ
ครับ นะครับ ประตูก็แน่นอนว่าทางด้านโบรุกนะฮะ อาเก้ลงด้วยนะ
ไอคนนี้เล่นดียิงลิเวอร์พูลด้วยไง
เล่นดีนะฮะ เห็นแวบๆนี่ว่าลูกกุลิตนะ
เออ
นะฮะ กลางก็จะมีแจ็ควิเชียร์เห็นไหม
ครับ
อ่า
ไซมอนฟรานซิสชาลีแดเนียลสตีฟคุกกองกลางมีแจ็ควิลเชียร์แฮร์รี่อาร์เธอร์
นะครับ อืม ครับ อืม
สามตัวรุกเนี่ยเป็นอดัมสมิธโจชัวคิงแล้วก็มาร์คพิวส์
ครับ อืม แล้วก็กองหน้าอย่างที่พี่แจ็คเล็กบอกนะอาโฟเบ้นะฮะ
ครับ ใช่ครับ
นะครับ
อ่ะทางฝั่งเชลซีบ้างกันแล้วกันนะครับก็น่าจะสลับสับเปลี่ยนแค่ตำแหน่งเดียวนะ
ครับ
ก็คือกองหน้านะครับที่เหลือยังอยู่กันเหมือนเดิมนะครับติโบกุตัว
เหมือนเดิมเลยอ่ะโอ้โห
แกรี่เคฮิลดาวิดลุยส์นะครับอัสเปเรกุเอต้ากองกลางมีวิกเตอร์มอเซสนะครับมาติชกองเต้
โอ้ อืม ครับ โอ้โห
แล้วก็ทางด้านอาลองโซ
เออ
แนวรุกมีอาซา
โอ้ย
นะครับกองหน้าที่ลงมาแทน
บาซัวยี่
น่าจะเป็นบาซูอายี่นะครับแล้วก็วิลเลียน
อืม คอนเต้คงจะกำชับลูกทีมฮะว่ายังไงก็ตามแต่จะชนะน้อยชนะเยอะไม่สำคัญแต่ว่าต้องสามแต้มไว้ก่อน
ใช่ ครับผม
นะเพื่อทิ้งทีมที่ตามมาเนี่ยนะครับยังไงก็เชลซี
อืม
แต่ผมเชื่อลึกๆว่าอาจจะชนะบอร์นมัธด้วยสกอร์ที่ไม่เยอะเท่าไหร่
อืมอาจจะเป็นเกมที่เหนื่อยหน่อย
อืม
อ่ะผมเห็นด้วยว่าชนะนะแต่ผมกลับมองว่าชนะเยอะเลยเพราะว่า
ครับ อ๋อเหรอ
เล่นในบ้านแล้วไม่น่ามีปัญหาสองเกมที่ผ่านมาที่เชลซีชนะแบบฝืดๆมันเหมือนเป็นเกมเยือนด้วย
อืม ครับ
ก็อาจจะดูหนืดๆหน่อยแต่เกมนี้กลับเล่นในบ้านแล้วเจอกับทีมอย่างบอร์นมัธไม่น่าจะมีปัญหาถึงแม้ว่าจะขาดคอสตาก็ตามนะ
อืม ครับ อืม
ผมว่าเชลซีชนะสามแต้มไม่มีปัญหา
ครับ นะ ก็สามแต้มทั้งสองทีมทั้งอาร์เซนอลแล้วก็ทั้งเชลซีนะ
สบายๆ ครับผม
ติดตามลุ้นกันแล้วกันวันจันทร์นะครับคุณผู้ชมครับอือฮึ
ครับ อ่ะช่วงนี้เดี๋ยวเราไปติดตามกิจกรรมดีๆจากทางแมนซัมนะครับทั้งแมนแมนบล็อกแอนด์เบิร์นนะครับแล้วก็แมนไบรท์ครับไปติดตามกิจกรรมดีๆจากแมนซัมกันเลย
ครับ เย้
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ตลาดสวนหลวงนะคะ ที่จุฬาซอยเก้านั่นเองค่ะ วันนี้แมนซัมมาจัดกิจกรรมดีๆนะคะ แล้วก็มอบของรางวัลเยอะแยะมากมายเลย ให้กับชาวตลาดสวนหลวงนะคะ มาด้วยกันถึง สาม สูตรค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะแมนซัมสูตร original นะคะ หรือว่าเป็นแมนซัมนะคะ สูตร Block and Burn ค่ะ หรือว่าเป็นแมนซัมไบนะคะ ทั้ง สาม สูตรเลยค่ะ วันนี้กิจกรรมจะเป็นอะไรนั้นนะคะ เดี๋ยวตามหัวใจไปดูเลยค่ะ ไปเลย
เครื่องดื่มแมนซัมจัดกิจกรรมสุดมันกับเกมปาบอลให้ตรงเป้า โดยผู้เล่นจะต้องทอยลูกเต๋าแมนซัมทอยได้สีอะไรก็ให้ปาลูกบอลให้ตรงสีนั้น สำหรับผู้ที่มีฝีมือแม่นยำก็รับรางวัลกันไปได้เลยครับ และนี่ก็คือโฉมหน้าของผู้โชคดี ขอแสดงความยินดีกับทุกคนด้วยนะครับ ส่วนใครที่ไม่ได้รางวัลไม่ต้องเสียใจไป ครั้งหน้าเจอกันที่ไหนก็เข้ามาร่วมกิจกรรมสนุกๆกับเราที่บูธเครื่องดื่มแมนซัมกันได้นะครับ เครื่องดื่มแมนซัมไบรท์ขวดแดง
แล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายนะครับคุณผู้ชมครับกับรายการบ้าบอลของเรานะฮะเผลอแป๊บแป๊บมาถึงช่วงสุดท้ายจนได้แล้วก็บอกแล้วว่าช่วงนี้ติดตามชมดีๆฮะเพราะว่าเรามีของรางวัลนะฮะถือว่าเป็นของขวัญวันคริสต์มาสนะฮะจากพวกเราทีมงานกันละกันนะฮะติดตามให้ดีเป็นของรางวัลจากซูเปอร์สปอร์ตครับ
ครับ อ่า ครับ อืม ให้มันเข้ากับช่วงเทศกาลคริสต์มาสหน่อยคลิปช่วงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับคริสต์มาส
ครับ อืม
เกี่ยวกับของขวัญ
ครับ
เราเห็นคลิปที่แบบเดาะบอลกันไปแล้วเดาะขวดน้ำลงมาตั้งกันไปแล้ว
ใช่ใช่ อืม
เรามาดูคลิปที่เดาะของขวัญบ้าง
ดอกของขวัญเหรอ
กล่องของขวัญ
โอ้โหผมว่ามันจะไม่ไม่ได้น่าดูมั้งเขาคือใครครับ
ปีเตอร์ครับ เขาชื่อปีเตอร์
<laughs> เอาดีๆสิครับคุณเออ
ก็ในคลิปเขาไม่ได้บอกชื่อมา
มันคุณไม่เออปีเตอร์จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
ก็คิดว่ามันเป็นปีเตอร์
เออ เออแล้วมันใช่นักบอลหรือเปล่า
ไม่ใช่
ผมมองไว้ว่าผมนึกว่าคาริมเบเซม่าไม่ใช่ใช่ไหม
คล้ายๆคล้ายๆคล้ายๆ
เหรอ
คือเดี๋ยวนี้ในคลิปแบบนี้มันเยอะพี่ป๋องใน YouTube อ่ะ
มันมีเชือกหรือเปล่า มันตัดต่อป่ะนั่นอ่ะ
เอ้ยก็ไม่ไม่น่านะ
บ้า
นี่ไงนี่ไงมันก็เตะทิ้งได้ไงไม่ไม่ไม่มีเชือกเนี่ยอ่า
อ๋อเหรอ อ๋อ เอาเอา
อ่าเราดูดูอีกรอบดูอีกรอบ
เอาเอาของขวัญขึ้นมาแต่เดาว่าในนั้นไม่มีอะไรหรอกก็เป็นกล่องเปล่าใช่ไหม
ผมว่าอาจจะต้องมีอะไรที่ถ่วงน้ำหนักไว้หน่อยไหม
มันไม่มีหรอกคุณดอกบอลไม่เป็นไง
อ้าวเหรอ
คุณก็เถียงไปอย่างนั้นนะเออ
จริงเหรอ
คุณไม่รู้เรื่องมันต้องไม่มีอะไรมันถึงดอกได้
คุณพอจะมีกล่องเกินอะไรมาโชว์ดอกให้ผมไหม
คุณมีกล่องเปล่าไหมล่ะโอ้เสียดายผมไม่มีกล่องอ่ะมีมีมีกล่องของขวัญแล้วมั้ย อันนี้นะอันนี้อันนี้ก็ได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 ้อืม
อ่า
ชุดผมมันไม่ค่อยดี ชุดหมายว่าชุดชุดมันแบบว่า
ชุดดึงสติ
ชุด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  ชุดชุดชุด เอาละครับคุณผู้ชมครับถ้างั้นเดี๋ยวเราเข้าคลิปต่อไปกันดีกว่าครับไปกันที่เดียโก้มาราโดน่าครับ
อะไรอ่ะ เออ
นะฮะโอ้ต้องบอกว่าอดีตนักฟุตบอลของทีมชาติอาร์เจนตินาจำได้ใช่ไหมฮะเสือเตี้ยของเรานะฮะถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้อายุจะเยอะแต่เขามักจะมีคลิปอะไรที่มันแบบว่าสร้างเสียงหัวเราะมาฝากพวกเราเป็นประจำ
อย่าเพิ่งไปมาราโดน่าเอาต้นขึ้นมาก่อน
ไม่มึงก็พูดไปจี มึงก็เล่าไปก่อนช่วงนี้
อย่าผมอยากให้คนดูเห็นว่าสิ่งที่พี่ทำน่ะมันมันวินาศสันตโลขนาดไหนคุณหยิบขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะข้าวของก็พังหมดแล้วเนี่ย
เอาคุณก็เล่าไปสิเออ
ไปดูคลิปเลย
แล้วไงอ่ะคุณอธิบายหน่อยคือเขาหยีเขาถ่ายคลิปแล้วก็อัพลงยูทูบ
คืออ่ะใช่คือ
เงี้ยเหรอ
คือให้ดูความอารมณ์ดีของมาราโดน่าคือจริงๆถ้าใคร มีโอกาสเกิดแล้วดูเขาเล่นฟุตบอลทันเราจะรู้ว่าเขาเป็นพวกนักเตะแบบว่าอารมณ์ศิลปินอ่ะ
อืม ใช่
มีความมีความแปลกไปจากคนอื่นๆ
อืม
คือตอนเป็นนักบอลเนี่ยก็เกเรหน่อยแต่ว่าพอแก่ตัวเข้าเนี่ยก็จะมีความอารมณ์ดีเพิ่มเติมเข้ามาวิ่งบนลู่วิ่งธรรมดาไม่ได้ก็ต้องเปิดเพลงเต้น
ครับ อืม อ๋ออ่ะครบเรียบร้อย
อ่ะ ยังมาถึงช่วงคำถาม
นี่ไงสำคัญในนี่แหละ
ช่วงคำถาม
ครับผม
ส่งมาถามได้นะฮะที่
เชิญ
Fan Page ของบ้าบอลพี่ป๋องจะคอยตอบคำถาม
ครับ ไม่มีปัญหา
ทุกๆคำถามอยู่แล้ว
อืม
วันนี้ส่งมาจากคุณโทนี่มอนอ
อืม
นักเตะคนไหนขับรถเร็วที่สุด
นักเตะคนไหนขับรถเร็วมากที่สุดเหรอปีเตอร์เช็ค
ครับ ไม่ใช่ปีเตอร์เช็คเกี่ยวกับธนาคาร
ไม่ใช่เหรอ แฮร์รี่เคน
ไม่เกี่ยวเลย
ไม่ใช่เหรอ
เออไม่ใช่
เอ่อเชสฟาเบกัส
ไม่ไม่ใช่ไหมครับขับรถสี่สิบเอง
อ่ะยอม
มาโค้งร้อย
ฮะ
มาโค้งร้อย
ใครอะ
มาโก้ร้อย
มาโค้ร้อย
มาโค้งร้อย
มาโค้งร้อย
มาโค้งยังร้อยเลย
โอ้นี่ไปบูเดสซิก้าเลยเออไปนู่นเลยดอร์ทมุนด์เลยเหรอ
ใช่ ครับผม เออ ครับผม
ชื่ออะไรคนส่งมา
โทนี่มอนอ
บ้านอยู่ไหนน้อง บ้าน
เดี๋ยวเขาเล่นด้วย
บ้านอยู่ไหนน้อง
เขาเล่นด้วยเขาเล่นด้วยเขาเล่นด้วย
อืมเจอกันเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
เออ สภาพเราไม่น่ามีเรื่องกับใครนะ
ซักน้ำ ซักน้ำจริงๆอืมเดี๋ยวเจอกัน <laughs> มีของขวัญครับผม
เออ ของขวัญให้เขาหน่อย อืม
นี่เลยของขวัญนะครับ
ครับ
แฟว อ้าว ถุงนะครับมอบถุงให้นะครับมอบถุงให้มอบถุงให้
มันใช่ที่ไหนล่ะ เอาอีกแล้วเมื่อกี้โปรดิวเซอร์มันก็เพิ่งบีบมา
แหมมันพลาดไปหน่อยหนึ่งเออนี่นี่
ไอเราเนี่ยมันหัวดื้อไงเรามันมันดื้อไง มันดื้อ
นี่ครับ มอบให้กับผู้ที่โชคดีฮะเป็นเสื้อวอร์มของทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ของของรางวัลจากไหนครับ
จากซุปเปอร์สปอร์ตครับ
อ่า
มอบให้กับใครครับ
ก็กับคุณโทนี่มอนอนี่ไง
กับน้องโทนี่นะโทนี่นะ
อ่าครับ
ได้ไปเลยนะฮะนี่นะครับ
ส่งเข้ามาได้เรื่อยๆนะฮะใครอยากเป็นผู้โชคดีได้รับของรางวัลจากซุปเปอร์สปอร์ตก็ส่งคำถามส่งอะไรมาพูดคุยกับพวกเราได้
อืม
คำถามไหนได้รับการเลือกมาอ่านในรายการก็เดี๋ยวได้ของรางวัลไป
ครับ รับไปเลยสวยมากเลยเนี่ย
ครับผม
นะฮะแล้วช่วงนี้อากาศเย็นนะใส่นะผมว่าโอ้โหนี่โอเคเลยนะ
อ่า ครับ
นี่ถ้าน้องเป็นแฟนแมนยูน้องโทนี่นะ
ครับ
ถือว่าน่าจะประทับใจเลยนะ
ถูกต้อง
กับของขวัญชิ้นนี้นะฮะที่มอบให้นะฮะเสื้อสวยมากอ่ะมอบให้นะครับ
ครับ ยินดีด้วยยินดีด้วยนะฮะอ่ะ
อ่ะวันนี้นะฮะเวลาหมดลงเรียบร้อยคุณผู้ชมครับสนุกสนานมากกับรายการเรานะฮะติดตามชมได้แบบนี้
ครับผม
ทุกวันศุกร์ห้าทุ่มทางช่องวันกดหมายเลข สามสิบเอ็ด ฮะกับรายการบ้าบอลของเรานะครับช่วงท้ายนี้ฝากไว้หน่อยพี่แจ็คเล็ก
ครับอ่ะก็ฝาก
นะแฟนผง Fan Page
Fan Page ของบ้าบอลไว้ด้วยนะครับ อย่างที่บอกไว้เมื่อสักครู่นี้ส่งคำถามเข้ามาพูดคุยกับพวกเราได้นะครับคำถามไหนได้รับการคัดเลือกมาอ่านออกอากาศก็ได้รับของรางวัลจากซุปเปอร์สปอร์ตไปนะครับ
อืม ครับ นะแล้วดูแล้วก็อย่าลืมส่งต่อกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกัน
ครับผม
นะครับวันนี้ขอบพระคุณมากกับผู้ใหญ่ใจดีของเรานะฮะนั่นคือเย็นๆน้ำจับเลี้ยงฝาสีฟ้าจากอิชิตันฮะเครื่องดื่มแมนซัมแล้วก็ของรางวัลจากซุปเปอร์สปอร์ตครับ
เย้
อ่ะเวลาหมดลงเรียบร้อยนะฮะเจอกันใหม่กับบ้าบอลไม่ใช่อะไรคือไม่คิดจะพูดอะไรบ้างเลยเหรอ
ไม่แล้วเราพูดเป็นประโยคยาวๆแล้วเราจะมาหยุดเว้นวรรคใครจะไปเข้าทันนะ
ไม่ใช่คุณก็ทำงานด้วยกันไง
ก็พูดไปแล้วไง Fan Page เมื่อกี้ไงไม่เราเป็นคนพูดประโยคแบบนี้แล้วทุกทีเราก็จะเป็นคนปิดเราเป็น
ก็รู้แล้ว
leader เราก็ต้องเป็นคนเปิดเป็นคนปิด
ก็รู้ว่าเป็น leader เออ
ไม่ได้คุณจะมารู้ไม่ได้คุณรู้คุณก็ต้องทำด้วย
ไม่ใช่คือเขาก็ช่วยกันทำมาหากินไงก็เวลามันจะหมดแล้วคุณก็เออผมก็พูดไปแล้ว
คุณจะไม่ใช่ได้ยังไงล่ะคุณเป็น leader ก็เวลาจะหมดแล้วก็ในเมื่อคุณขอบคุณลูกค้าเนี่ยก็คุณขอบคุณลูกค้าคุณเป็น leader
ว่าเจอกันเนี่ยเออเนี่ยวันศุกร์ห้าทุ่มเนี่ยทางช่องวันเนี่ยผมก็ขอบคุณไปแล้วสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยคุณก็ลาหน่อยไม่ได้ยังไงล่ะ
ก็ใช่ไงแล้วผมก็พูด ผมก็พูดเรื่อง Fan Page ไปแล้วไง
คุณก็พูดไปหน่อยสิเออ
ผมพูดเรื่อง Fan Page
แล้วคุณก็บอกหน่อยคุณผู้ชมครับเจอกันมาก็คุณไม่สนใจไง
ก็มันไม่ใช่หน้าที่ของผม มันจะไม่สนใจยังไงล่ะ
คุณกับผมจบกันแค่นี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่วันศุกร์หน้าวันนี้สวัสดีครับ
เออ สวัสดีครับ ว่ามันหน้าที่ผมที่ไหนล่ะ
เอาแล้วมันหน้าที่คุณไงคุณแบ่งกัน คุณแล้วคุณมีแฟนแล้วนะ
ครับ
เออ
อ่าทำไมพูดอย่างเงี้ยอ่าทำไมหักหน้าต่อหน้าน้องมาเหมียวเนี่ยเอามาเหมียวนั่งอยู่เนี่ย
พอน้องฝึกงานหน้าตาดีๆมาเนี่ย
ช่วยกัน ผมไม่เคยคิดอะไรกับพวกเด็กฝึกงานอยู่แล้ว
เอ อที่ผ่านมากี่คนละ
สามสี่คน
ขออนุญาตเล่า
<laughs> เอาอย่าง
ชอบพาเด็กฝึกงานขึ้นไปซีหรอก แล้วเด็กกลับลงมานะเสื้อผ้าหลุดลุ่ย
จริงๆเสร็จผมหมดละ
นี่มันมิจฉาชีพ
ครับแล้วทำไมพี่ไม่ห้าม
ผมรอต่อคิวอยู่แฮ่